ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา เล่าประวัตินะครับของการทำเหรียญนะครับอาจารย์นำแก้วจันทร์นะครับเหรียญนี้นะครับทำในปีพ.ศ. นะครับ2519นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของพระอาจารย์นำนะครับ โดยมีจุดประสงค์นะครับในการจัดสร้างของเหรียญรุ่นนี้ก็คือ จะต้องการนะครับบูรณะอุโบสถนะครับของวัดดอนศาลานะครับ จนเรื่องนี้นะครับ ทราบข่าวไปยังพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลนะครับ หรือที่ในวงการพระเครื่องนะครับเราเรียกว่า พระองค์เจ้า เสด็จพระองค์ชายใหญ่นะครับ พอทราบข่าวปั๊บนะครับท่านก็ขอมาเป็นประธานนะครับโดยมอบหมายให้ คุณ ประกอบนะครับ นามสกุลกำเนิดพลอยนะครับถ้านามสกุลก็คือเป็นคุณพ่อของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ สำหรับในการจัดสร้างนะครับ เสด็จพระองค์ชายใหญ่เนี่ยกำชับเลยนะครับว่าเหรียญนี้นะครับเน้นคุณภาพนะครับ ไม่เน้นปริมาณ นะครับ ดังนั้นนะครับในการจัดสร้างเนี่ยนะครับเมื่อมีการสร้างเสร็จ ก็จะมีการนะครับทุบแล้วก็ทำลายบล็อกนะครับแล้วก็รวมถึงแม่พิมพ์ต่างๆนะครับ ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหรียญที่มีจำกัด นะครับ สำหรับเหรียญนะครับ ก็จะมีขนาด 3.3 นะครับ 3.3 คูณ 2.5 เซนติเมตรนะครับจะมีด้วยกัน3เนื้อด้วยกันนะครับ จะมีทองคำ44เหรียญนะครับจะมีเงิน66นะครับแล้วก็เหรียญที่เป็นโลหะบ้านเชียงนะครับ อีก 20,000 กว่าเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญโลหะบ้านเชียงเนี่ยนะครับก็ประมาณ 4,000 กว่าปีนะครับ เอามาผสมนะครับ ทีนี้เหรียญต้นแบบนี้นะครับ เสด็จ พระองค์ชายใหญ่นะครับได้เอา ต้นแบบนะครับของเหรียญนะครับมาจากหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระเพาะ นะครับ แม่พิมพ์นะครับแกะโดยช่างยิ้มนะครับยอดเมือง นะครับ ซึ่งข้างหน้านะครับก็จะเขียนนะครับ เหรียญพระอาจารย์นำแก้วจันทร์นะครับวัดดอนศาลา นะครับพัทลุงอายุ 85 ปีนะครับ ตัวนี้ก็จะระบุพ.ศ.ด้วยนะครับ2519นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับถอดแบบมาจาก เหรียญหลวงพ่อคงเนี่ยนะครับก็จะสังเกตว่านะครับก็จะ พวกดอกจันอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะล้อกันมานะครับล้อกันมาเลยนะครับ แต่ทีนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมียันนะครับตรงนี้เราเรียกว่ายันนอโม นะครับ ซึ่ง ตรงที่เขียนเป็นอักขระตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นอักขระที่เราเรียกว่า พระคาถานะครับ หัวใจเศรษฐีนะครับณชาลิเตณชาลิเตสังคาลิเตณชาลิติปริราชานะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับวิธีการผลิตนะครับ เอาในเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยตัวนี้นะครับทำที่กรุงเทพนะครับแล้วก็พอทำเสร็จก็ ส่งเครื่องบินนะครับ แล้วเขาก็ไปรับกันที่สนามบินเมืองตรังนะครับแล้วก็เอาไปส่งที่วัดนะครับ ก็จะใส่ลังมานะครับ สำหรับในเนื้อทองแดงเนี่ยนะครับในการแยกบล็อกนะครับอันนี้ผมก็อ่านหนังสือมานะครับมันก็จะมีการสับสนกันหลายอย่างด้วยกันนะครับ สำหรับ ในหนังสือนะครับเอี้ยงปูยีน เขาก็บอกงี้นะครับว่าในการแยกบล็อกเนี่ยนะครับ ในบล็อกแรกก็จะมีการเขาเรียกว่า แบ่งออกเป็น2บล็อกด้วยกันนะครับก็คือเหรียญเรื่องนี้ก็ใช้วิธีการปั๊มนะครับก็คือเขาแกะแม่พิมพ์มาก่อนแล้วก็ปั๊ม นะครับ ทำไมถึง2บล็อกใช่ไหมครับเพราะว่า ในครั้งแรกเนี่ยนะมันจะมีการ บล็อกแรกๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการผสมโลหะก่อนนะครับ ซึ่งในบล็อกแรกเนี่ยนะครับ โลหะเนี่ยก็จะแก่โลหะบ้านเชียงนะครับเอามาหลอมหรือก็จะมีพวกยันอะไรมาหลอมด้วยนะครับ ทีนี้ พอโลหะมันแข็งเนี่ยปั๊มไปแรกๆเนี่ยก็ปรากฏว่ามันก็จะมีรอยแตกรอยลั่นต่างๆนะครับช่างยิ้มนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ผสมทองแดงเข้าไปนะครับในบล็อกหลังๆนะครับทีนี้พอบล็อกแรกเนี่ยพอปั๊มไปเรื่อยๆเนื่องจากโลหะมันแข็งเนี่ยบล็อกมันก็แตกนะครับ ช่างยิ้มก็นะครับก็จะมีการถอดบล็อกนะครับมีการถอดบล็อกแล้วก็มาแกะเข้ามาใหม่ นะครับ ในบล็อกที่2นะครับ ในบล็อกแรกนะครับก็จะมีนะครับเมื่อกี้ที่ผมโชว์เนี่ยบล็อกแรกก็จะมีสายฝน นะครับ สายฝนจีวรนะครับไม่มีจุด แล้วก็จีวรจุดหลังผดนะครับอันนี้ที่ผมถือเนี่ยจะเป็น จีวรจุดนะครับจีวรจุดดูตรงไหนนะครับ จีวรจุดก็จะมี นะครับ จุดอยู่ตรงนี้นะครับจุดอยู่ตรงนี้1จุด นะครับ แล้วก็จีวรจุดหลังผดนะครับหลังผด ตรงหลังนะครับตรงหลังบริเวณนี้ นะครับมันก็จะมีผดนะครับ พอปั๊มไปเรื่อยๆปั๊มไปเรื่อยๆนะครับสังเกตดูนะครับในบล็อกปั๊มไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะบี้แบนนะบี้แบน พออาจจะปั๊มจนแตกนะครับปั๊มจนแตกปั๊บ ทีนี้ เขาก็ตัวนี้นะครับมาถอดบล็อกใหม่ครับพอถอดบล็อกใหม่ นะครับทีนี้ ถอดบล็อกใหม่ปั๊บนะครับเขาก็มาปั๊ม อันนี้เป็นบล็อกลาแตกนะครับลาแตก เป็นบล็อกที่2นะครับก็จะมีลาแตกบางก่อนนะครับลาแตกบางนะครับพอปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊มไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีรอยแตกนะครับตรงตัวนี้นะครับ ตรงศาลานะครับก็จะมีรอยแตก นะครับปั๊ม พอกระแทกไปเรื่อยๆกระแทกไปเรื่อยๆนะครับรอยแตกก็จะมากขึ้นนะครับ ผมก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะทีนี้มาดูเขาเรียกว่าการพุทธาภิเษกนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มันมีราคาเช่าหาได้นะครับมันก็จะมีปัจจัยนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของ วัตถุประสงค์การสร้างก่อนนะครับอันนี้ วัตถุประสงค์การสร้างชัดเจนนะครับก็คือว่าเอาไปบูรณะอุโบสถนะครับ อันที่สองนะครับ มีความจำกัดไหมนะครับเราเรียกว่า scarcity ไหมนะครับ อย่างเหรียญรุ่นนี้นะครับมีความจำกัดแน่นอนนะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกนะครับทองคำ44เงิน66นะครับ โลหะบ้านเชียง 20,000 นะครับ มีปั๊มเสียปั๊มอะไรบ้างนะครับ บล็อกแรกก็ 3,000 กว่า แล้วก็ที่ทำให้เหรียญนะครับมีประสบการณ์ หรือราคาแพงก็คือคนเอาไปใช้แล้วนะครับก็มีประสบการณ์นะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการนะครับก็จะทำให้เหรียญเนี่ยมีราคาแพง อันที่3เลยก็คือเรื่องของพิธีปลุกเสกนะครับก็อันนี้ปลุกเสก2วาระด้วยกันนะครับพอเขาเอาลงมาจาก เครื่องบินเสร็จนะครับ ก็เอาไปให้พระอาจารย์นำนะครับตอนนั้นก็เรียกว่าใส่กล่องไม้ฉำฉามานะครับก็ไปปลุกเสกเดี่ยวที่กุฏินะครับ แล้วก็มีชาวบ้านนะครับก็ไปสังเกตการณ์ด้วยนะครับปลุกเสกตอนที่ปลุกเสกเนี่ยก็ ลังไม้มันก็กุกกักกุกกักกุกกักนะครับมีเสียง พระอาจารย์นำก็บอกว่าใช้ได้ นะครับใช้ได้แล้วบอกว่าพรุ่งนี้นะครับไปเชิญ พระอาจารย์หมุนนะครับพระอาจารย์หมุนนะครับวัดเขาแดงตะวัน วัดเขาแดงนะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้พระอาจารย์หมุนนะครับอันนี้ อันนี้เป็นเหรียญนะครับปี16นะครับพระอาจารย์หมุนนะครับเขาเป็นเขาเรียกว่าพระสหายนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับในพระอุโบสถนะครับ ปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับก็มีชาวบ้านนะครับมา สังเกตการณ์นะครับก็ปรากฏว่าลังไม้มันกุกกักกุกกักอีกนะครับกุกกักกุกกักอีกก็ พระอาจารย์หมุนบอกนะครับ ก็เอามือนะครับ ไปจับที่ลังนะครับปรากฏว่าลังก็ เรียกว่า เงียบลงนะครับทีนี้ท่านพระอาจารย์หมุนนะครับซึ่งเป็นพระเกจิสายเขาอ้อเหมือนกันนะครับท่านสององค์นี้เป็นสายเขาอ้อนะครับ ก็บอกว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มี พุทธานุภาพดีจริง นะครับอันนี้ วันนี้นะครับผมก็เอาประวัตินะครับใน ที่ผมอ่านนะครับผมเข้าใจนะครับท่านใดนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับนะผมก็ ชอบนะครับชอบนะ แล้วก็หลักการนะครับในการสะสมพระเหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับ พระเหรียญเนี่ยมันจะมี3ยุคด้วยกันนะครับยุคก่อน 2,500 นะครับ 2,500 เนี่ยเราสะสมตามการผลิตนะครับ ยุคก่อน 2,500 เนี่ยนะครับวิธีการสร้างน่าจะเป็นโบราณนะครับก็จะใช้แบบเขาเรียกว่าข้างเลื่อย นะครับข้างเลื่อยกับข้างกระบอกนะครับ แล้วก็มายุคใน 2,500 นะครับเริ่มมีตัวตัดนะครับเริ่มมีการปั๊มก็จะสะดวกกว่านะครับกว่าข้างเลื่อยกับข้างกระบอก สำหรับเหรียญในยุคนี้นะครับก็เป็นหลัง 2,500 นะครับก็จะเป็นปั๊มขอบตัดนะครับปั๊มขอบตัด ซึ่งในการศึกษาเหรียญนะครับจะมี3ยุคด้วยกันนะครับเพื่อนๆ หรือพี่ๆนะครับ ศึกษาอยู่ในอันไหนนะครับสำหรับผมเนี่ยผม ชอบ พระเหรียญนะครับเพราะผมดูแล้วเนี่ยดูแลรักษาง่ายครับแล้วก็ ลักษณะการดูหรือการพิจารณาเนี่ยครับค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนช่วงนี้นะครับผมก็สะสมพระเหรียญไปก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับคิดว่ามีประโยชน์นะครับพิมพ์มีประโยชน์นะครับเดี๋ยววันหลังนะครับผมก็จะมาเล่านะครับแบ่งปันให้อีกนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ